ไปทำงานแต่เช้า ขึ้นรถผิดหรือขึ้นรถถูกวะเนี่ย เคยเสีย ไม่เคยมาเส้นทางนี้ฟ้าวหลายขึ้นรถผิดหรือเปล่าเนาะกู โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถบัสผิดคัน เกือบไปอัวบี เฮ้ยฟ้าวหลาย ตายตาย ไปก็เงินเจ้าของ ฟ้าวแล้วเบิ่งรถ ยานแต่มาบ่ทันเอาไปมากแล้วสิบ่ทันรถอีรถคันอีหลี โอ้ยหนาว ขึ้นรถผิด ขึ้นรถเออ ใส่ฟังพี่น้อง ขึ้นรถ ขึ้นรถบัสผิดคัน ขึ้นนั่น มันหมายเลขกัน ที่จะมานี่มาเลขสิบสองกับสิบสามเนาะ อันฟ้าวหลายความฟ้าวของเจ้าของ <laughs> ความฟ้าวของเจ้าของ รถสิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดมา พอเบอร์สิบเอ็ดมากระโดดขึ้นเลยทันทีบ่ได้เบอร์เบอร์ฟ้าวหลาย พอท่านนี่ พอขึ้นแล้วไปนั่งแล้วก็บ่ได้เอะใจหยังเลย พอมันมันเลี้ยวไปทางอีกทางหนึ่งเนาะเอ้า ก็ขึ้นรถผิดบ่ขึ้นในใจ สิบเอ็ดเขาเปลี่ยนเบอร์ใหม่แต่ก่อนเบอร์สิบห้ากับเบอร์โอ้ยเออเบอร์สิบห้ากับเบอร์สิบเจ็ด มันมาสร้างนี่แต่เขาเปลี่ยนเป็นสิบสองกับสิบสาม แล้วตอนนี้อัน เจ้าของเห็นเบอร์สิบเอ็ดมา ขึ้นเบอร์สิบเอ็ดแล้วไปคนละทางไปอัวบี ใครตัวกดท่านลงตรงตรงข้ามแต่มันก็ไกลน้อยนึงยางไกลน้อยนึง โอ้ยพี่น้อง พอแล้วเงินเจ้าของหลายฟ้าหลาย นี่แหละ เขาว่า ขันฟ้าอะไรมันสิ <laughs> มันสิพิษมันขึ้นพิษคันอีหลี เมื่อคืนนี่ฝนเออเมื่อคืนหิมะตกเมื่อคืน มันก็เลยขาวๆอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอกแต่มันก็เย็นลบหนึ่งองศา วันนี้ มาทำงาน คุณสามีไม่ได้มาส่งนะคะวันนี้ แต่ก่อนก็คุณสามีแหละมาส่งมารับ แต่ตอนนี้คุณสามีไม่สบายนอนโรงพยาบาลก็เลยต้องมาเอง เห็นปะ หิมะไม่ค่อยเยอะหรอก ตกน้อยเดียว ที่ทำงานฝั่งนู้น มันนี่ผ้ายางพี่น้อง เมื่อยหลายเมื่อยแห้ง <laughs> เมื่อเช้า เดี๋ยวสิเอาเรื่องตลกให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง อันความฝ่าวอีกนั่นละ อันยานบ่ทันรถ ประมาณหานาทีรถกะจิมาเนาะ แลนแลนลงอัน แลนลงมาย่านบ่ทัน กระเป๋าเขาอะกับติ๊บเขา หลุดเปื้อกินครูครู พลังแนวนะ โอ้พลังเงินเจ้าของ กระเป๋ากินครูครูครูโอ้ย นักกินข่อยเหี้ยบ่บุปาน <laughs> ว่าอากาศเย็นแก้ม แก้มแดงไว้ละ เดินคนเดียวทั้งถนน เพราะมันนี่ของงานสาย สองนอนไม่เห็นจังน้อยอะ วิธีทำงาน <sighs> พี่น้องเอ้ย ถ้าหิมะตกแบบนี้ทำให้มันบ่ลมกับบ่หนาวหรอกมันสิเย็นเย็นพอยางพอนี้อยู่บ่มันก็บ่หนาวปานใด แต่คันลมนั้นบ่เป็นตาอยู่มันหนาว คันบ่ลมนั้นมันก็บ่หนาว ก็เย็นเย็นคือจังอยู่ในตู้เย็นนี่ละ โอเคนะคะพี่น้องจะหาที่ทำงานแล้ว โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube สไปซ์สวีเดน by นอช้อปปิ้งด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นขวัญและกำลังใจให้ด้วยเด้อ ไปแล้วค่ะ